ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบสาระดีๆกับการซ่อมโอลิงคาบูนะครับ โดยทั่วไปนะครับคาบูที่เป็นคาบูเก่านะฮะจะมีปัญหาเรื่องคาบูกรอบนะฮะโทษทีนะฮะ เป็นพวกซีลโอลิงต่างๆในกรอบนะครับเราสามารถซ่อมได้นะครับโดยการนะครับซื้อโอลิงเบอร์เทียบเท่าตามร่องนะฮะตามขนาดนะฮะแล้วใส่ลงไปแล้วก็มีการต่อนะครับ การต่อก็จะเป็นลักษณะ แบบ เชื่อมเหมือนเนื้อเดียวกันเลยนะครับอาจจะเป็นลักษณะนี้นะฮะไอตัวนี้ผมตัดมาแล้วก็เชื่อมไปนะครับนี่เห็นรอยเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็เชื่อมใหม่นะครับพอเชื่อมใหม่ปุ๊บมันก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับอ่าโอลิงนะครับโอลิงพวกนี้นะครับต้องใช้ ตัวกาวเชื่อมแบบพิเศษนะครับ นะฮะต้องกาวกาวเชื่อมโอลิงโดยเฉพาะเลยนะครับไว้สำหรับต่อมีดอกมีดอกจันมีอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต่อได้แล้วก็มันจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ว่าจะคาบูจากนอกโลกเอาจากไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคาบูหรือโอลิงนะครับเข้าร่องเข้าซอกเข้าซอยหรือแบบไหน ถ้าเรามีน้ำยานะครับตัวประสานนะฮะเราสามารถเนรมิตได้หมดนะฮะว่าโอลิงคุณจะคุณจะกว้างสักเมตรหนึ่งเราก็ทำได้นะครับนี่คือหลักๆนะฮะ อ่าหลายท่านบอกว่าเอ้ยผมต้องสั่งยางโอลิงใหม่นะต้องสั่งจากอเมริกานะรถผมเป็นรถอเมริกานะคาบูมิคุนินะอะไรประมาณพวกนี้ครับอ่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับพอค่อนข้างสูงพวกนี้เราสามารถขึ้นใหม่ได้นะครับโดยโดยขึ้นนี่ฮะตามรูปเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะขึ้นตามรูปนี้เลยนะครับ ก็เลย อ่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกโอลิงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำเองได้นะฮะ โดยใช้กาวประสานร้านโอลิงเขามีขายนะครับกาวประสานโอลิงนะครับ โอเคครับ ท่านใดนะครับสงสัยนะครับสามารถทัก inbox มาได้นะครับแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เรามีอะไรใหม่ๆนะครับแปลกๆใหม่ๆเราก็จะมาแชร์ข้อมูลให้ ฟังนะฮะให้ให้รับทราบกันว่าเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆแบบนี้นะมีเทคนิคอะไรต่างๆแบบนี้ฮะก็จะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับขอบคุณครับ